หน้ากากกับหัวใจไม่รู้ว่าอะไรที่บางกว่ากัน สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ มาพบกับครูในห้องเรียนภาษาไทยครูเปียนะคะ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายการทำทักษะภาษาในหน้าที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เรื่องการเขียนคำสัมผัสสระและสัมผัสอักษร การที่เราจะสามารถเขียนสัมผัสสระและสัมผัสอักษรได้นะคะนักเรียน เราจะพบในคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง เช่นโคลงฉันกาบกลอนร่ายจะต้องมีการเขียนสัมผัส ซึ่งเราจะพบสัมผัสที่จะต้องบังคับนะคะเราเรียกว่าสัมผัสนอก แต่ถ้าหากเราอยากเขียนสัมผัสสระและสัมผัสอักษรเราเรียกว่าสัมผัสใน เนาะอันนี้มาดูความหมายของคำสัมผัสสระคำสัมผัสสระนะคะเรียนคือคำที่มีเสียงสระตัวเดียวกันและมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน สระเดียวกัน ตัวสะกดเดียวกันคำสัมผัสอักษรคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกันแต่แต่สระหรือตัวสะกดไม่เหมือนกันอ่ะอย่างไรสมมุตินักเรียนเขียนครูยกตัวอย่างตรงนี้ก่อนคำสัมผัสสระเสียงสระจะต้องเหมือนกันนักเรียนได้คำว่ามากับคำว่ายาสระเหมือนกันปุ๊บสมมุติเขาเขียนโดยที่มีตัวสะกดครูเติมคำพยัญชนะกอไก่ตัวสะกดกอไก่ได้คำว่ามากหลังจากนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะเรียนแม้จะเป็นสระเหมือนกันแต่ข้างหลังไม่ได้มีตัวสะกดเลยไม่สามารถสัมผัสกันได้แต่ถ้าหน้าเป็นมากข้างหลังเป็นยากตัวสะกดตัวเดียวกันสามารถสัมผัสกันได้เราเรียกว่าสัมผัสสระนะคะแต่ถ้าข้างหน้าเป็นคำว่ามากโดยกอไก่สะกดแต่ข้างหลังเป็นคำว่านานสระเหมือนกันก็จริงแต่พยัญชนะไม่เหมือนกันไม่ถือว่าสัมผัสกันแต่ถ้าข้างหน้าสระเหมือนกันข้างหลังสระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกันแบบนี้สัมผัสกันได้แบบนี้ถูกนะคะต่อไปมาดูสัมผัสอักษรเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพยัญชนะต้นเนี่ยจะต้องเหมือนกันใช่ไหมคะสมมุติเราได้คำว่าเรียน ข้างหลังเรียนเขียนคำว่าไร่ รอเรือกับรอเรือ อันนี้เป็นอักษรนะเรียน มีพยัญชนะต้นที่เหมือนกัน อย่างอื่นเนี่ยเรียนแต่สระหรือตัวสะกดไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ เราเราไม่สนใจตรงนั้น เราสนใจแต่พยัญชนะต้น เพราะฉะนั้นเรียนกับไร่ สามารถสัมผัสกันได้ เราเรียกว่าสัมผัสอักษร นะคะ แบบนี้เรียกว่าสัมผัสสระ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูตัวอย่าง ในข้อที่สี่เขียนคำสัมผัสสระและคำสัมผัสอักษรในช่องว่างให้ถูกต้อง จากในหนังสือนะคะนักเรียนมีตัวอย่างให้นักเรียนแล้วหนึ่งข้อ หอมชื่นใจให้หันษา คำสัมผัสสระ สระจะต้องเหมือนกันนักเรียนก็ไปหา มีสระเหมือนกันไหม มีคำว่าใจกับคำว่าให้สระไอสระไอ นักเรียนก็นำมาเขียน สัมผัสอักษร นักเรียนก็ไปดูพยัญชนะมันเหมือนกัน เนาะนักเรียนก็ไปหาว่า มีตัวไหน มีคำไหนนะคะ ที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกัน ก็คือคำว่าหอม ให้ หันษา นักเรียนก็นำมาเขียนเลยค่ะคำว่าหอมคำว่าให้ แล้วก็คำว่า หันษา เนาะ ต่อไปครูมีตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ ปรากฏชื่อระบือไกล สัมผัสสระไปหาสระเหมือนกัน อ๋อ ชัดเจน สระอือ สระอือ ชื่อกับบือ สัมผัสอักษร ไปหาตัวอักษรเหมือนกัน คำว่ากดกับคำว่าไกล นั่นจะเขียนปรากฏ กับไกลก็ได้ นะคะ เพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่า คำสัมผัสอักษรเนี่ยก็คือพยัญชนะต้นเหมือนกัน คำว่ากดคำว่าไกล เนาะ แต่นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือ ได้นะคะ ต่อไปอีกอีกหน้าหนึ่งในหนังสือทักษะภาษาของเรา หน้าที่ห้าสิบหก อ่าหน้าห้าสิบหกเนาะ นักเรียนดูข้อที่ห้าเนี่ย เอ่อตอนที่ป ห้า ครูเคยให้นักเรียนเรียงลำดับ กาบยานีสิบเอ็ดให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ เราเคยทำไปแล้ว ครั้งนี้ป หก มาทำอีกหนึ่งรอบ นะคะทำอีกหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูตัวอย่าง ข้อที่ห้านักเรียนเรียงลำดับบทร้อยกรองกาบยานีสิบเอ็ดตามฉันทลักษณ์ แต่นักเรียนไปศึกษาก่อนก็ได้นะคะจากหนังสือภาษาพาทีในหน้าที่เก้าสิบห้า หน้าเก้าสิบห้าการอ่านกาบยานีสิบเอ็ด ให้แบ่งคำในแต่ละวรรคเป็นจังหวะดังนี้กลิ่นหอมของดอกไม้หอมชื่นใจให้หันษา รื่นรมสุขอุราติดนาสาชั่ว ครู่ยาม อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วเรียนมาศึกษาจากตรงนี้ก่อน จากนั้นนักเรียนค่อยไปทำทักษะภาษา ตัวอย่างให้นักเรียนโดยที่นักเรียนดูนะ ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้เรียง แต่ข้างล่างเรียงเรียบร้อย เวลาที่เรียนอ่าน กาบยานีสิบเอ็ด ตัวเดียวมาไรคู่เรื่อยๆมาเรียงเรียงเหมือนพี่อยู่เพียงเอกา นกบินเฉียงมาทั้งหมู่ แบบยังไม่ได้เรียง อ่านยังไงก็ไม่ไพเราะ แต่หากนักเรียนเรียงเสร็จปุ๊บ อันนี้ลูกศรชี้มาตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรียงเสร็จแล้ว เรื่อยๆมาเรียงเรียง นกบินเฉียงมาทั้งหมู่ ตัวเดียวมาไรคู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกา เรียงกับเฉียง หมู่กับคู่ คู่กับอยู่ นี้คือการบังคับ คือลักษณะบังคับนะคะ ตามถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของกาบยานีสิบเอ็ด ด้านหน้ามีห้า ด้านหลังมีหก หน้ามีห้า หลังมีหก หนึ่งบทมียี่สิบสองคำ บาทแรกเราเรียกว่าบาทเอก บาทที่สองเรียกว่าบาทโท เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเรียงให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์เนาะ จะต้องสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่ นักเรียนจะต้องเรียงให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ครูขออธิบายถึงหน้าที่ห้าสิบหกก่อนนะคะ ให้เรียนทำทักษะภาษาให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ